สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ เป็นวันที่ 26 วันศุกร์ไม่ได้ตื่นไปสายใต้นะเพราะว่ามีแมตช์ใหญ่ นะครับนี่ นะครับตอนนี้กำลังอยู่เส้น บางบัวทองมุ่งหน้ากับกรุงเทพนะครับก็มีนะครับ ซื้อบัวเล็กชุดมหาโหดมานะฮะบัวเล็ก เกือบแสนอ่ะซื้อบัวเล็กเกือบแสนนะครับแต่ตอนนี้ขับรถอยู่ยังโชว์ให้ดูไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยโชว์ไม่ได้ให้รู้ว่านี่ นะฮะ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่า นะครับบัวเล็ก100,000มีทอนเนี่ยนะฮะมันจะสวยแค่ไหนนะมันจะสวยแค่ไหนซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับจ่ายตังค์มาแล้วเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้สิทธิ์เพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะได้เห็นก่อนนะเดี๋ยวให้พี่ๆใน YouTube ได้เห็นก่อนนะเดี๋ยวค่อย ไปแปะในFacebook อีกทีนะครับเพราะว่าน่าจะพอทั่วถึงกันอยู่นะครับเพราะว่ามันเกือบ40เหรียญนะฮะเกือบ40เหรียญนะก็คือถาดหนึ่งแล้วก็ใส่ในกระเป๋ามาอีก3เหรียญ นะ เดี๋ยวยังไงก็ มาดูกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปส่งพระลูกค้าอีกที่หนึ่งก่อนนะครับ เนี่ย บัวเล็กนะครับราคาสูงกว่าทั่วไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าเป็นสภาพที่แบบนะเป็นสภาพที่แบบ เราไม่ได้เห็นตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยเราไม่ได้เห็นนะฮะเราไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ นะชุดนี้ก็จะเป็นชุด ต้องบอกว่าลังในตำนานนะมัน เมื่อสักประมาณสัก4 เดือนที่แล้วมันแตกลังมาแต่ว่า ซื้อไม่ไหวนะครับนะเพราะว่าตอนนั้นนี่มันร้อยกว่าเหรียญแล้วมันร้อยกว่าเหรียญแล้วมันหลายแสนบาทผมซื้อไม่ไหวนะครับแล้วก็เลยมีลูกค้าท่านเนี้ยมีพี่ท่านเนี้ยนะครับเขาซื้อไหวเขาซื้ออุ้มไว้ นะเพราะว่า แล้วก็ผมก็ไม่ได้ผมก็อยากได้แล้วมันสวยมากมาตลอดเราเห็นแล้วชุดเนี้ยมันสวยมากเราอยากได้นะแต่ถ้าเกิดแบบว่านะครับ ร้อยกว่าเหรียญเนี่ยแล้วมันเป็นเงินแบบ300,000กว่าอย่างเงี้ยเราซื้อไม่ไหว200,000กว่าบาท300,000เราซื้อไม่ไหว นะครับทั้งที่จริงๆราคามันก็ไม่ได้แพงนะมันสวยแต่เพียงแค่ว่า100กว่าองค์อ่ะเราซื้อไม่ไหว140 150องค์เนี่ยเราซื้อไม่ไหว คราวนี้ก็ มาถึงวันนี้เหมือนกับพี่เขาก็ใจดีนะครับเหมือนกับว่า นะฮะถ้าเมฆอยากแบ่งไปอ่ะหมายถึงว่าจริงๆก็อยากขายกัน100เหรียญแหละครับเพราะว่าเขามีอยู่98เหรียญก็คือตีอยากให้จบกันไปหมดเลย นะแต่ผมพูดตรงๆว่าถ้าผมซื้อมา100เหรียญเนี้ยนะสภาพคล่องทางการเงินผมเนี่ยมันจะซื้อรุ่นอื่นไม่ได้นะฮะ ใจก็อยากได้แต่เงินไม่พอ ก็เลย นะฮะก็เลย เอาขอเลือกนะฮะขอเลือกมาแค่นะฮะ1ถาดนะเพราะมีอยู่3ถาด นะขอถาดที่แบบที่แจ่มที่สุดแล้วกันสวยที่สุดแล้วกันนะฮะแล้วก็พี่เขาคือเรารู้ทุนกันอยู่แล้วนะพอพี่เขาบอกตัวเลขว่าเท่าไหร่ผมไม่ต่อแม้แต่บาทเดียวเลยเพราะว่าพี่เขาก็ไม่ได้บวก เยอะไม่ได้บวกแพง นะคือพระสวยระดับนี้เขาบวกแค่ประมาณองค์ละ1องค์เนี่ยเขาบวกแค่ประมาณ100 150เท่านั้นเอง นะฮะเราก็เลยแบบแล้วเขาให้เราเลือกด้วยไง ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้เลือกด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ โอเคนะครับได้ทีเด็ดต้อนรับต้นเดือนหรือว่า ส่งท้ายสิ้นเดือนหรือจะต้อนรับต้นเดือนก็ไม่รู้นะก็จะได้แบบทีเด็ดชุดมาให้ พี่ๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน ใน ไลฟ์สด YouTube นะครับนะฮะ ไลฟ์สดใน YouTube เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวส่วนเวลาผมจะบอกอีกทีนะครับเดี๋ยวเวลาผมจะบอกอีกทีเบื้องต้นก็ตีประมาณ 2 ทุ่มนะครับประมาณ 2 ทุ่มได้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่ๆนะครับตอนนี้ขอขับรถก่อนครับสวัสดีครับ